จากคนหัวใจเศร้าๆพอนั่งกินข้าวก็แบบว่าเหงาจุงเบยอยากเจอถ้าทนไม่ไหว
feel แบบ เพื่อนแบบส่งไลน์มา แล้วก็แบบ มึงมันว่ามึงอะไรเงี้ยกูก็ไหนจัดการไป นี่ไม่ได้ดูเขาเลย <laughs> ขอยาลดความมั่นหน่อย มั่นเกินร้อยสาวน้อยร้อยแรงมา ความมั่น200คือ มั่นเกินร้อยสาวน้อยคนเก่ง ไปว่าเขาแสลงเลย โดเรมอนย้อนเวลาหน่อยได้ไหม